กราบสวัสดีครับมาพบกับพี่โกคนเดิมนะครับชี้เป้าฟุตบอลวันนี้วันที่16เดือน9ปี65นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับ ชี้เป้าวันที่15นะครับ คู่ที่1ครับ มิทิแลนด์เจอกับลาซิโอพี่โกให้ลาซิโอโอ้โหโดนไปเละเลยครับ 5-1 แพ้ไปครับลาซิโอ คู่ที่2ครับเรียลเบติสเจอกับลูโคโกเลสนะครับพี่โกให้เรียลเบติสนะครับเรียลเบติสชนะไป 3-2 ครับ win ไปครับคู่ที่3ครับซิลเคบอกเจอกับเวสต์แฮมนะครับพี่โกให้เวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมชนะไป 3-2 ครับ คู่นี้ win ไปครับ คู่ VIP ของพี่โกนะครับถ้าในกลุ่มพี่โกให้บาเซิลไปครับ บาเซิลครับ VIP ชนะไป 1-0 นะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอรับชมภาพต่อไปครับจะเป็นภาพในกลุ่มที่พี่โกให้ ที่เด็ดไปนะครับกลุ่ม VIP นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวันที่16กันนะครับ คู่ที่1ครับเตะเวลาตี 2ครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่าเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่นี้ก็ฟอร์มสูสีกันนะครับพี่โกให้ยืนไปที่เซาท์แฮมป์ตันครับเป็นทีมเยือน คู่ที่2ครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นบอล อันนี้น่าจะเป็นบอลสวิตครับ ชาซามักนะครับเจอกับ FC ทูน พี่โกให้ FC ทูนครับทีมเยือนเช่นกันครับ คู่ที่3ครับเตะเวลาตี 1เป็นบอลฮอลแลนด์นะครับ เทลสตาร์เจอกับ เฮลาเคิล คู่นี้ก็ ความเหนือชั้นเจ้าบ้านเป็นรองนะครับ พี่โกชอบเฮลาเคิล ให้เฮลาเคิล วันนี้เราเป็นทีมเยือนหมดแล้วครับ3คู่ไปแล้ว คู่ VIP เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับฮอเซนเจอกับนอร์ทเจแลนด์ คู่นี้ ถ้าอยากจะรู้ว่าพี่โกให้ฝั่งไหนอย่าลืมนะครับเป็นบอล VIP เข้ากลุ่ม VIP รับทีเด็ดฟรีนะครับพี่โกท่อตัน add ไลน์มาครับมีแอดนำหน้านะครับ KOA 777นะครับทักหาพี่โกได้เลยครับ24ชั่วโมง จริงๆนะครับ พี่โกไม่เคยโกหกใครครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ